สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็มาตามแนวทางความฝันของคุณพ่อเอกครับในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายครับเพราะว่าฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านของคุณพ่อเอกครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางความฝันของคุณพ่อด้วยกันครับว่าในงวดนี้พ่อฝันว่ายังไงบ้างได้แนวทางตัวเลขเป็นตัวไหนครับท่านผู้ชม ครับ พ่อเอกก็นั่งอยู่ที่กระท่อมครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้ก็เย็นสบายอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ นอนเล่นอยู่นี่มัดมือนะครับบ่มีเวียกมีงาน
ครับไอ้กระท่อมกระท่อมไม้ไผ่ของพ่อนี่เนาะกระท่อมมุงหญ้าเย็นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผมมานั่งอยู่นี่ผมรู้สึกว่าเย็นสบาย
เย็นนอนอยู่นี่มัดมือนี่ครับบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง
ครับขนาดพ่อมาตั้งไว้กลางแดดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ยังเย็นอยู่ อืม ส่วนมากแล้วพ่อก็สินั่งเล่นอยู่นี่แม่นบ่พ่อ
นั่งเล่นนอนเล่นอยู่นี่แหละครับ สิสิแต่ว่าช่วงว่างหันว่างฮ้อนหนักๆว่างหันเอาบ่อยู่
อ๋อ ครับครับ
ต้องอาบน้ำลบไปในห่มใหม่ว่างหันนี่
อืม
ช่วงว่าอุณหภูมิขึ้นสูงๆ
ครับครับ อ่าเห็นพ่อบอกว่า ในงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายผมบ่ได้มาหา เลขกับเขาอีกแล้ว
ถูกอีกแล้วครับ
<laughs> เสียดาย
แต่ว่าซื้อซื้ออยู่นี่ซื้อบ่ได้เขาปิด
แม่นๆครับ
ผมโทรไปภาคใต้เพิ่นให้เมียซื้อ ครับ
อ๋อครับครับแต่เลขไอ้เก้าศูนย์เนาะ มันเป็นเลขอั้นเนี่ยพอส่วนมากแล้วนะครับ
แต่ว่าอยู่พุ่นบ่อั้น
อืมครับหรือว่ามันเป็นบางเจ้าก็บ่รู้แต่แถวแถวอีสานเรานี่อั้นเบิดเลยเนาะหรือว่าภาคกลาง
ลางเทื่อก็อั้นลางเทื่อก็อั้นตรงกันอยู่
ครับ
วันนี้บ่อั้นก็เลยซื้อได้ ก็
อ๋อ
น้องซื้อให้น้องสาวนำน้องสาวเพิ่นทำงานอยู่ระยองก็ ซื้อให้เพิ่นร้อยหนึ่งเอื้อยเพิ่นถูกร้อยหนึ่งน้องถูกร้อยหนึ่ง
ครับครับ
ครับ งวดก่อนก็ถูกคนละร้อยอีก
ครับครับ
พอได้ใส่อยู่
อืม ถือว่าพ่อเองนี่ส่วนมากแล้วฝันไกลๆเลขออกนี่ถือว่าแม่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นกันมากก็ได้ที่มื้อนั้นเออ
ครับครับ
ถือตรงๆเลยแหละเก้าศูนย์นี่
ครับ อืมเดี๋ยววันนี้เนาะพ่อเนาะ วันนี้พ่อก็ว่าพ่อฝันแล้วเนาะครับ
ครับ
ครับครับเดี๋ยวให้พ่อเอกเว้าสู่ฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจังไดครับไอ้พ่อฝันผ่านมาได้จักมื้อแล้วนะครับ
ในสองมื้อนะครับ ก่อนหลังเลขออก
อ๋อ ครับครับก็คือฝันผ่านมาได้สองมื้อแล้วเนาะพ่อเนาะครับ
ครับ
อ่าพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยครับฝันว่าจังไดครับพ่อ
ยังฝันว่า ไปหาเก็บเห็ดเก็บหยังเนี่ยครับ
ครับ
ช่วงนี้เห็ดกำลังออก มันว่าไปเก็บเห็ดอยู่ในป่าในหยังล่ะไปคือจังได้ ในความฝันนี่ได้ยินคนเว้ากัน
ครับ
เถียงกันเรื่องเลข
อ
เออื
ม
ก็ฝันบ่ยาวแต่ก็ว่า ผู้หนึงนั้นว่าเลขสิออกหกหนึ่งหนึ่งสามพุ่นนะ
หกหนึ่งสาม
ครับมันผู้หนึงนั้นว่าบ่บ่ออกดอกเพิ่นหกหนึ่งสามนั่นมันสิออกสี่หนึ่งสามเพิ่นว่า
ครับ
เออเพิ่นก็เว้ากันไปกันมาออกสี่หนึ่งสามแท้ๆล่ะเพิ่นละเลข ผู้หนึงมันว่าแม่นบ่เพิ่นว่ามันสิออกหกหนึ่งสามบ่เพิ่นว่า เออในความฝันผมยังจำได้ติดหูเลยหวยฝันเลขตัวแนวนี้ว่าเออ
ครับครับ
ก็เลยหูเมื่อครับ ก็แค่นั้นแหละฝันสั้นๆ
อ๋อ ปกติแล้วพ่อเอกนี่ส่วนมากแล้วสิฝันได้เลขเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับได้เลขเลย
ที่ผ่านๆมา ที่แต่ก่อนนะครับท่านผู้ชมที่เริ่มมาเฮ็ดคลิปของคุณพ่อเนี่ยเลขของคุณพ่อเข้ามาเป็นสิบๆงวดเนาะพ่อเนาะ
แต่งวดงวดงวดที่แล้วนี่งวดที่ถือว่าเก้าศูนย์นี่ ฝันว่าราชราชการที่เก่าเพิ่นมาเฮือนแม่เฒ่า
ครับ
เฮือนหลังเก่าที่ขายไป เออ ผมก็ตีไป ผู้เฒ่ากับแม่เฒ่าก็เก่านายหลวงก็เก่าในคนตายไปแล้วเนาะ
ครับ
ตายไปแล้วก็ศูนย์นะผมก็ตีเป็นเก่าเก่าศูนย์
โอ้ครับถ้าตีดีๆนี่เข้าสามตัวเลยเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับเพราะว่าเลขมันออกหกเก้าศูนย์
ครับ
อืมครับครับ
ลูกสาว ก็เลยลูกสาวก็เลยซื้อ หาเก้าศูนย์ซื้อในโทรศัพท์
ครับ
เพิ่นว่าเฮือนมันเป็นหานะเออก็ว่า
อ๋อ
รัชกาลที่สิบกับรัชกาลที่เก้าก็เก้าตายเลยก็ศูนย์
ครับ
ห้องไว้ไหว้ที่ลูกสาวบ่ สองตัวบ่ได้ซื้อซื้อแต่แม่เพิ่น
วิทย์ไอ้วิทย์แต้มหนึ่งซื้อห้าเก้าศูนย์
ผิดแต้มหนึ่งเอ้ยห้อง
มันออกหกเก้าศูนย์เนาะพ่อโอ
ครับ แล้วแม่เพิ่นผมว่าให้ซื้อเก้าเก้าศูนย์ตั้งนี้ตั้งนี้ก็เลยตีต่างหาก
้ ครับ
เกือบถือสามตัว
ครับครับเดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะพ่อเดี๋ยวถ้าจังใดโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมมาหาครับ
ครับครับ ครับเดี๋ยวจังไดคันแม่นอันนี้คันฝันเดี๋ยวผมจะโทรหาบัด
ครับครับแม่นเพราะว่างวดที่ผ่านมาที่แรกผมว่าสิมาหาพ่ออยู่เนาะ
ครับ ผมก็ว่าแนวว่าสิมาเนาะผมก็ถ่าอยู่มื้อนั้นเออ
ครับ ไอ้ผมก็ไปส่งลูกสาวพอดีครับเพราะว่าใกล้ใกล้เลขออกนี่คือผมสิสรุปเลขแล้วนะครับมันก็เวลาผู้ใดฝัน
ครับ
มือเลขออกหรือว่าก่อนมือออกเลขออกมือหนึ่งสิมันสิบ่ได้มาแล้วนะพ่อ
ว่าโอ้ยเสียดายเด้ว่าเลขตื่นบ่ได้มา
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พ่อถ้าพ่อฝันก่อนจากมือหนึ่งเนาะ
ครับครับ
พ่อโทรหาผมก็แล้วกันครับเดี๋ยวผมสิมาตามให้ครับท่านผู้ชมเนาะพ่อเพราะว่าเวลา
ครับ ครับ
คันว่า เวลา คือโค้งสุดท้ายเวลาฝันได้เลขแล้วเฮาบ่ได้มานี่มันเสียดาย
ครับเสียดายที่มื้อนั้นก็ฝันฝันประมาณวันที่สิบสองมื้อนั้น
เสียดาย ครับ คือเสียดายลงคลิปให้กับ เอฟ ซี เพิ่นนะพ่อครับครับโอเคครับ
ครับ ฝัน ที่ไอ้ ต่องวดมันบ่ค่อยแม่นมันมันดนโพด
แม่นบ่พ่อ
ครับอืม
อืมบางบางครั้งก็แม่นเด้เนาะพ่อ
เนาะบางครั้งก็อันนี้
แต่ส่วนมากของพ่อเองนี่ คือโค้งสุดท้าย
ครับ
ครับพักหลังมานี่เนาะพ่อเนาะครับสิแม่นครับ
ครับ
เดี๋ยวในงวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับคือสรุปแล้วคือคุณพ่อนะครับฝันว่าคุณพ่อไปหาเห็ดครับ แล้วก็ไป เจออ่าอ่าเขาเว้ากัน
เขาเว้ากัน
อ่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับพ่อ
ผู้หญิงกับผู้ชายครับมันเว้า
อ๋อเพิ่นไปหาเห็ดคือกัน
จักจักไปหาเห็ดบ่หาเห็ดได้ยินแต่เสียงบ่เห็นคนนะมันเป็นป่า
อ๋อได้ยินแต่เสียงลอยลมมา
ครับ ครับผมก็ยืนฟังอยู่ห่วยไผมาเว้ากันเรื่องเลขอยู่นี้วะในความฝันน่ะ
ครับ ครับ <coughs> โต
เนื้อปลาปลามันก็หกอยู่แหละที่ไปหาเห็ด
ครับ คือคล้ายๆว่าเสียงลอยลมมา
ครับ
มีคนเว้ากันเรื่องเลข
ครับ เรื่องเลข
ว่างวดนี้เลขสิออกหกหนึ่งสาม
ครับ
อ่าผู้ชายเว้าบ่พ่อ
ผู้ชายเว้าก่อน
แล้วแล้วผู้หญิงนี่ว่า
ผู้หญิงว่าบ่แม่นดอกเพิ่นว่ามันสิออกสี่หนึ่งสามเพิ่นน่ะ
ครับครับ
ครับ
โอ้ครับคือตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับได้เป็นเลขเลยบ่ได้แปลยากเลยตัวนี้
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมหกหนึ่งสามครับระวังเก้าหนึ่งสามไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยครับเพราะว่าผมก็จะบอกท่านผู้ชมประจำนะครับถ้าเป็นเลขสามตัวครับถ้าท่านชอบสมมุติว่าชอบเลขนี้ครับท่านผู้ชมก็อ่าระวังเลขเก้าไว้ด้วยครับสำหรับเลขหกถ้าตัดก็จะเป็นหกหนึ่ง หกสาม หนึ่งสามครับถ้าชอบเนาะครับคือไม่จำเป็นต้องเอาไปประกอบการเสี่ยงโชคทั้งทั้งหมดทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือเลือกเอาตัวที่ตัวเองชอบที่สุดเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับสี่หนึ่งสามครับก็ตัดเป็นสี่หนึ่ง สี่สาม หนึ่งสามครับก็ตรงกันอยู่ที่หนึ่งสามเนาะพ่อ
ครับ
ครับอ่าก็มีเลขสี่กับเลขหกที่แตกต่างกัน
ครับ
ครับ
ลงท้ายคือกัน
แม่นครับพ่อ
หนึ่งสาม
ครับแต่จะมีอยู่ประมาณนี้ครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับแล้วก็ขอให้มีความสุขไม่เจ็บไม่จนกันทุกคนทุกท่านครับขอขอบคุณพ่อเอกมากๆครับที่ได้มาเล่าแนวทางให้ฟังครับพ่อพ่อมีหยังสิเว้ากับ เอฟ ซี บ่ครับในวันนี้ครับ
ครับบ่มีเลยครับก็มีแต่ <laughs> เลขเท่านี้แหละครับ
ครับก็อวยพรให้ เอฟ ซี เพิ่นจักหน่อยแหน่พ่อวันนี้ครับ
ครับเออบ่บ่ถือหลายงวดแล้วกันมันมาโค้งสุดท้ายสองงวดถือแล้วเด้
ครับ
เออมันเพิ่นบ่ได้มาก็บ่เป็นหยังเอาแก้มือใหม่ครับ
ครับ
ให้โชคดีกันทุกคนนะงวดนี้
อ่า
ถือสามตัวแล้วบัดนี้
ครับถ้างวดนี้เนาะโค้งสุดท้ายพ่อฝันพ่อโทรไปบอกผมแหน่ครับคือโทรไปเตือนผมนำนะครับผมสิได้รีบมาเนาะพ่อเนาะครับครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับครับคัน ครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ